โอ้กระดานจริงด้วยโอ้ กระดานใหญ่มากทุกคน อันนี้เวอร์ชันแปลงร่างแล้วเป็นหนุมานนะคะหนุมานขั้นหนึ่ง แล้วก็นี่เป็น หนุมานขั้นกว่านะคะ <laughs> เวลาก็จะออกแนว มืดมนหน่อยนะคะ เพราะว่านางเป็นพ่อหนุ่มมืดมนเนาะ สวัสดีค่ะไม้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะไม้ก็จะมารีวิวชัดเจนนี่ Mantra Warrior Trading Card Game นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนักรบมนตรา card game นั่นเองนะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาของ2ตัวละครนี้เนาะก็มาจากเรื่องนักรบมนตรานั่นเองของไทยเราเนาะใครเคยดูนักรบมนตราบ้างยกมือขึ้น หรือคอมเมนต์มาก็ได้ว่าเคยดูนะ ตอนนี้นะคะนักรบมนตราเนี่ยเขาก็ได้ออก product ใหม่ ที่ทำออกมาในรูปแบบของ card game นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาออกมา 2 ชุดก็คืออันนี้คือ SD01 แล้วก็ SD02 นะคะ ซึ่ง SD01 เนี่ยก็จะเป็นวายุเนาะส่วน SD02 ก็จะเป็นเวลานะคะ ใครยังไม่เคยดูนักรบมนตราต้องรีบไปดูเลยนะคะ เพราะว่านักรบมนตราเนี่ยเป็นแอนิเมชันของไทยที่ไม้บอกได้เลยว่าไม้ดูครั้งแรกแล้วแบบว้าวนี่คนไทยทำเหรอ รู้สึกแบบนั้นเลยนะตอน first impression ที่ดูอะเพราะว่าแบบเอฟเฟกต์กับตัวแอนิเมชันทำออกมาได้ดีมากดีในระดับที่แบบมันไม่นึกว่าคนไทยทำอะถ้าแบบว่าไม่บอกว่าเป็นคนไทยทำก็ไม่รู้เลยนะคะ ก็นึกว่าแบบต่างประเทศทำด้วยซ้ำมันดีมากขนาดนั้นเลยนะ ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูใน Netflix ได้นะคะ มีฉายอยู่ที่ Netflix ด้วยนะตอนนี้ อันนี้เราก็ได้มา2กล่องนะ ก็จะเป็นวายุกับเวลา <laughs> ชื่อมันคล้ายๆกันสับสนนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันแม้ว่าการ์ดจะเป็นยังไงอ๋ออันนี้ไม้เคยไปลองเล่นมาแล้วนะคะ เจ้าตัวการ์ดนักรบมนตราเนี่ยก็การเล่นของการ์ดนี้เขาก็จะ feel ประมาณว่าเราอ่ะเหมือนกับเป็นแม่ทัพ ซึ่งเราจะเป็นเหมือนกับคนขับยานแม่ทุกคนเราสามารถส่งนักรบของเราหรือส่งหุ่นน่ะหรือหุ่นยนต์หรือนักรบของเราเนี่ยไปสู้กับยานแม่ของฝั่งตรงข้ามได้ ซึ่งเกมนี้คือยานแม่ของใครระเบิดก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายแพ้นะคะ ซึ่งไม้ไปลองเล่นมันแล้วแบบสนุกมาก ตอนเล่นน่ะให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราเป็นกัปตันยานอันนั้นจริงๆนะคะ แล้วแบบมีการส่งหุ่นส่งนักรบของเราไปสู้ แล้วยานของเรายิงได้ด้วยนะ นี่แล้วยานอ่ะมีแบบยานให้เลือกด้วยนะคะ ทุกคนไม่ใช่แบบมีแค่แบบเดียวอะไรแบบเนี้ยซึ่งสนุกมาก แต่ว่าในคลิปนี้ไม้ขอมารีวิวเป็นสินค้าแล้วกันยังไม่ได้สอนเล่นเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างใน จะเป็นยังไงกันบ้างนี่ อันนี้คือที่ไม้ไปลองเล่นมายังเป็นตัวการ์ดที่แบบว่าอยู่ในขั้นเหมือนกับเป็นการ์ดตัวทดลองอะค่ะยังไม่ใช่การ์ดตัวจริงเนาะอันนี้ไม้ก็ยังไม่เห็นการ์ดตัวจริงข้างในเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่าว่าการ์ดจะสวยขนาดไหนนะ สวยเหมือนในแอนิเมชันเลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ SD แรกกันดีกว่านะคะ ก็คือ SD ของวายุของเรานั่นเอง หรือว่าเจ้าตัวหนุมานของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะฮึบนี่ข้างในอู้อะไรเนี่ย อ๋อ อุ้ยเขามีอันนี้น่าจะเป็น กระดานไหมโอ้กระดานจริงด้วยโอ้ กระดานใหญ่มากทุกคน โอ้โห แล้วมีหน้าวายุด้วย นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นจุดวางยานแม่ที่ไม้บอกเห็นไหมเนี่ย ว้าวกระดานเขาใหญ่มากเลยอะแต่ปกติเกมการ์ดเวลาเราซื้อตัว starter deck เขาก็จะมีแบบพวกกระดานแบบนี้มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่มีด้านหลังด้วยนะ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีเล่นนะคะ โอ้โห ซื้อไปไม่ต้องกลัวว่าเล่นไม่เป็นนะ เพราะว่าเขามี บอกรายละเอียดต่างๆไว้หมดเลย ก็ทำออกมาได้ไม่ยืดยาวดีนะ ไม้ดูแล้วแบบเป็นข้อความสั้นๆ ซึ่งไม่น่าจะยากเกินไปเนาะสำหรับการเล่นว้าอุ้ยแต่ไม้ชอบที่แบบว่า <laughs> มันใหญ่มาก ชอบกระดานอะ แบบมันเหมือนคือปกติพวกเกมการ์ดที่ไม้เล่นอะกระดานมันจะเป็นแบบโล้นๆนะคะแบบไม่ได้มีรูปภาพแบบเนี้ย อันนี้ทำดีทำดี เวลาเราเอาไปเล่นที่ไหนแข่งหรือว่าไปงานแข่งอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบ playmat เขาเรียกว่า playmat นะคะ เล่นสวยๆเนาะพอแบบมีรูปอะไรแบบนี้มาให้ นี่ แล้วก็ข้างในก็จะมีตัวการ์ดแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูซิมันก็จะเป็น2 deck แบบนี้มาให้นะคะอ่ะสะท้อนแสงนิดนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอันแรกก่อนดีกว่า อุ้ยไม้จะบอกว่าอันเนี้ยการ์ดสวยกว่าไอตัวที่ไม้ไปทดลองเล่นอีกนะ นี่ ทุกคนก็ นี่ วายุเนาะแล้วก็มีร่างแปลงร่างที่เป็นหนุมาน แล้วก็มีหนุมานขั้นกว่าด้วย <laughs> เป็นฟอยล์ด้วยนะ มีความแบบแวววับปั๊บปั๊บแบมแบมมันน่าจะเป็นระดับการ์ดอะค่ะ การ์ดฟอยล์เขาจะไม่ได้ฟอยล์ทุกใบเนาะก็จะมี 1 2 3 4 มี 5 ใบที่เป็นการ์ดฟอยล์มาให้ใน1 deck เนาะอันนี้มันก็จะเป็นพวก common อะ common ก็จะเป็นการ์ดแบบ ธรรมดาปกติเอามาให้ดู art หน่อยแล้วกันเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีหุ่นยนต์นั่นนู่นนี่ ชึบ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  ไม้ไม่ลงรายละเอียดมากนะทุกคนเพราะว่าแค่โชว์ให้ดูเราต้องดูเจ้าพวกการ์ดเรืองแสงเป็นหลักนี่ก็จะเป็นวายุนะคะ เวอร์ชันยังไม่แปลงร่างอันนี้เวอร์ชันแปลงร่างแล้วเป็นหนุมานนะคะหนุมานขั้นหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นหนุมานขั้นกว่านะคะ <laughs> เรียกเปรียบเทียบได้แบบแย่มากแล้วก็มีอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็นการ์ดบุษบา อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นพลขับเนาะนี่ไม้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าตัวเกมการ์ดเราจะเป็น คนบังคับยานแม่ เวลาเราส่งหุ่นยนต์ลงไปเนี่ย เราสามารถส่งคนลงไปขับหุ่นได้ด้วยนะ นี่แล้วคนอ่ะขึ้นไปขับหุ่นได้ อันนี้จะเป็นบุษบานะคะ มาขับหุ่น อันนี้อะไรเอ่ย เกราะวานอน พายุพัดใช่ไหม ก็การ์ดฟอยล์ก็จะมี 5 ใบประมาณนี้นะคะ ของอันนี้จะเป็น deck ของ วายุอันนี้คือแพ็คแรก แล้วอีกแพ็คนึงล่ะคืออะไร มาแกะดูกัน อ๋อ อีกแพ็คนึงมันแค่นี้ทุกคน มาก็ว่า เอ๊ะทำไมการ์ดมันดูน้อยๆ อ๋อ ไม่ใช่ มันมีการ์ดอยู่ตรงกองนี้อีกกองนึงนะคะ คือแบบว่าเขาต้องแบ่งเป็น2กองพอดีเนาะ จะได้ใส่ไอ้กล่องได้ ก็จะมีเป็นเรียกว่าอุปกรณ์เนาะ ก็จะมีพวกโล่ ปืนใหญ่ นั่นนู่นนี่ ประมาณนี้ เราสามารถติดตั้งปืนใหญ่บนยานรบของเราได้ด้วยนะ นี่ บอกแล้วว่าเกมนี้เล่นแล้วคือเหมือนกับว่าเราอะเป็นกัปตันจริงๆ กัปตัน อันนี้ไม่ใช่นี่นะ <laughs> อ๋อ นี่สองใบนี้คือยานแม่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูยานแม่นะ ดูการ์ดใบอื่นก่อน นี่ก็จะมีเวทมนต์กับอุปกรณ์ด้วยนะ นี่ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้เขาจะมียานแม่แถมมาให้2ใบนี่ จะมียานแม่ลำใหญ่กับยานแม่ลำเล็ก ตอนนั้นที่ไม้เล่นยานแม่ลำใหญ่ลำนี้นะคะ ซึ่งยานแม่ลำใหญ่อันนี้มันเดินไม่ได้ทุกคน แต่ถ้าเราเล่นยานแม่ลำเล็กมันจะเดินได้ นี่ก็ความสามารถก็แตกต่างกันไปตามลักษณะยานแม่เนาะ ตัวเด็กเขาก็จะมีอันนี้มาให้อีกอันนึง อันนี้เรียกว่าพลังงานค่ะ นี่ที่เราเห็นพลังงานหลังการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่มีอะไร พลังงานก็เหมือนกับเป็นค่า cost ค่า mana ที่เราใช้จ่ายในการไล่พวกตัวนักรบอะไรแบบนี้เนาะ นักรบหรือเวทมนต์หรือติดตั้งอุปกรณ์อะไรประมาณเนี้ยการ์ดพลังงานก็มีทั้งหมด 20 ใบเนาะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกการ์ดที่ใช้เล่น อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะของตัว SD หรือว่า Starter Deck ของเจ้าวายุของเรา เดี๋ยวเรามาดูของเวลากันบ้างดีกว่า เรามาดูของเวลากันค่ะ ชึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ก็เหมือนกันเลยข้างในก็จะเป็นตัวการ์ดกับตัว playmat มาให้นะ เดี๋ยวมาดูซิเป็นรูปเวลาใช่ไหม ใช่อยู่แล้วแหละ ชาเรนี่ โอ้ใหญ่มาก แต่ทำไมมีความรู้สึกว่า ของวายุสวยกว่าวะ ของเวลาแกงมากเลยอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ของวายุ ของเวลาความรู้สึกของไม้นะ ของเวลาสวยกว่า ของวายุนี่คือแกงวายุมาก เพราะว่าวายุก็คือแบบหน้าเต็มอันนี้เลยนะคะ แต่ว่าทุกคนไม้เริ่มสับสนชื่อเวลากับวายุแล้วว่ะ เอาใหม่ <laughs> ของเวลาหน้าเขาจะมีแค่นี้ แล้วก็อยู่ตรงมุมใช่ไหม แต่ถ้าของวายุอ่ะเขาจะเป็นหน้าของเขาแบบเต็มอันนี้เลยนะคะ รู้สึก เอ๊ะ อันนี้เขาแกงวายุหรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนมันเป็นธรรมดานะ พระรองจะต้องหล่อกว่าพระเอกเสมอนะคะ นี่ก็เป็นรูปเท่ๆอย่างนี้เลย มาดูเด็กกัน อึ๊บ ก็มีเป็น2กองให้เหมือนเดิม เหมือนกับของวายุเลย วายุเวลา วายุคือสีขาวเวลาคือสีดำ ทุกคนช่วยจำด้วย สับสนชื่อว่ะ มาดูเวลากันดีกว่าชึบ เป็นการ์ดฟลอย5ใบเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ด ระดับ ธรรมดาไม่ฟอยเนาะ ไอ้การ์ดธรรมดาไม่ฟอยเนี่ยคิดว่าทั้ง2ตัว starter น่าจะเหมือนกันนะ เหมือนกันไหมนะ อ๋อไม่เหมือนทุกคน ไม่เหมือนไม่เหมือนมันอยู่คนละฝ่ายกันลืมไป นี่ก็จะเป็นฝ่ายเป็นการ์ดฝ่ายจักรวรรดิเนาะของวายุก็จะเป็นฝ่าย พระรามปะแล้วก็จะมีบุษบาที่แบบว่าอยู่ใน deck ของทั้งคู่เหมือนกันเนาะ ใครไม่ดูก็จะงงว่าทำไมบุษบาถึงอยู่ทั้ง2 deck แต่คนที่ดูแล้วจะไม่งงนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าทำไมก็ไปดูอนิเมชันเรื่องนี้ได้ที่ Netflix นะทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวการ์ดของเวลากันบ้างดีกว่า นี่ใบแรกนี่ก็จะเป็นเวลานะคะ ก็จะเป็นพลขับของเรานะ แล้วใบต่อไปก็จะเป็น นิลพัฒน์ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นนิลพัฒน์เนาะไม้ไม่ค่อยจำชื่อพวกรามเกียรติ์ไม่ค่อยได้ทุกคนจำได้แบบไม่กี่ตัวนะ ที่เหลือก็คือจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิลพัฒน์เนาะเพราะดินมันแปลว่าสีดำอะเนาะ เป็นนิลพัฒน์ร่างหนึ่งแล้วก็นิลพัฒน์ร่างขั้นสุดยอดนะคะ แล้วก็มีบุษบาให้เหมือนกัน ฮึบแล้วก็อ๋ออันนี้ใบนี้ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเกาะวานอนนิลการน่าจะเป็นกี้กี้ของฝั่งจักรวรรดิมั้ง อีกกองนึงก็จะเป็นพวกอุปกรณ์แล้วก็เวทมนต์นะคะ นี่เหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าจะมี ยานแม่ที่เขาแถมมาให้ก็เหมือนกันนี่ เป็นยานลำใหญ่กับยานลำเล็ก แล้วก็นี่เวทจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นเวทแบบของเวลาเขาก็จะออกสีแดงแบบความชั่วร้ายนิดนึงเนาะ ลืมให้ดูเวท ของวายุอ่ะ แล้วก็จะเป็นพลังงานนี่พลังก็แบบ ไม่เหมือนกันการ์ดพลังงานก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าของ วายุก็ออกแนวแบบสดใสหน่อยเนาะแต่ถ้าของเวลาก็จะออกแนว มืดมนหน่อยนะคะ เพราะว่านางเป็นพ่อหนุ่มมืดมนเนาะก็ประมาณนี้เลยนะคะของเวลากับวายุ อันนี้มันไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเราซื้อมาเขาจะแถมเต่าให้ด้วยไหมพอดีไม้ได้เต่ามาด้วยนะ มีทั้งหมด 6 ลูก ไม่แน่ใจว่า SD ละ 3 ลูกหรือเปล่านะคะ อันนี้อาจจะต้องลองถามร้านค้าอีกทีนึงเนาะของ SD 2 เด็กนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ข้างใน ซึ่งส่วนตัวสำหรับไม้ชอบใครมากกว่ากัน เป็นคำถามที่ยาก ตอนที่ไม้ไปลองเล่นมา ไม้จำไม่ได้แล้วว่าไม้เล่นวายุหรือเวลานะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าไม้ชอบอันไหนมากกว่ากัน ถ้าซื้อแล้วจะเล่นอันไหนมากกว่ากัน ตอบว่าลองทายซิว่าไม้จะเล่นอันไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกถ้าเป็นไม้เล่นไม้จะเล่น เวลาค่ะ เพราะเก่งเหรอ ไม่ เพราะว่าฉันชอบสีแดงแค่นั้นแหละ บวกกับ character ตัวละครก็ชอบมากกว่า วายุด้วยก็เลยถ้าเล่นจะเล่นเวลานะคะ อย่างที่บอกใครไม่เคยดูต้องไปดูนะคะอนิเมชันที่คนไทยทำซึ่งทำออกมาได้บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่ออกไปทางแบบสุดจึ้ง คือไม้ชอบนะ คืออนิเมชันเขาทำดีมากอะ่ะแบบแสงสีเสียงแบบเห็นแล้วทุกคนจะต้องคิดเหมือนกันคือแบบว้าวนี่คนไทยทำจริงๆหรออ่ะอันนี้กล้าพูดเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทุกคนก็พูดอย่างนี้เหมือนกันหมดนะคะจะถือว่า spoil ไหมนะถ้าไม้พูดอันนี้อ่ะไม่น่าจะ spoil ถ้าทุกคนดูจนจบเขาจะ spoil มาด้วยว่าเขาทำภาคต่อนี่แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าภาคต่อเขาจะมาเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราต้องไปรอติดตามกันดูอีกทีนึงเนาะ อ่ะมาพูดถึง SD ของเราดีกว่า ก็ถ้าใครสนใจอยากจะลองเล่นอันนี้นะคะ หรือว่าอยากจะหาซื้อ ตัว Starter Deck ของนักรบมนตราตัวนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวเขาจะวางขายวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ SD 2 ตัวนี้มีราคาอยู่ที่กล่องละ 349 บาท ทุกคนก็ไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะวันที่ 1 พฤศจิกายนตามร้านการ์ดชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดแบบไม่สะดวกไปซื้อตามร้านการ์ดอะไรแบบนี้สั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ สามารถสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บของ riffstudio นะคะ ซึ่งสามารถสั่งได้วันที่ 15 พฤศจิกายนเนาะเดี๋ยวไม้จะแปะลิงก์ของ riffstudio ไว้ให้นะคะ ยังไม่หมดแค่นี้ วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะมีงาน Riff Grand Event 2024 ด้วยนะคะ จัดขึ้นที่ riffstudio ซอยลาดพร้าว 99 ตั้งแต่เวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ซึ่งในตัวงานเนี่ยเขาจะมีการจัดแข่งนักรบมนตราตัวนี้นะคะ Mantra Warrior Trading Card Game SD Fight First Tournament นะ โอ้ชื่อยาวต้องดูโพย <laughs> คิดว่าสามารถซื้อตัว SD เนี้ยแล้วก็ลงแข่งได้เลยส่วนค่าแข่งมีไหมอันนี้ไม้ยังไม่ทราบเนาะแต่คิดว่าน่าจะซื้อแล้วลงแข่งได้เลยนะคะ แล้วนอกจากในงานจะมีการแข่งแล้วเนี่ย ก็จะมีสินค้าของทาง Official ด้วยซึ่งก็เป็นลิขสิทธิ์ของตัวแอนิเมชันเลยนะคะ มาวางขายในงานด้วยนะคะ แล้วพิเศษยิ่งกว่านั้นทุกคนอันนี้หมายว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คนที่ไปร่วมงานนะคะจะได้สิทธิพิเศษร่วมรับชม นักรบมนตาสะพานสู่ลงกาจ้านี่ภาคแรกเขาชื่อ นักรบมนตาตำนาน8ดวงจันทร์ภาค2เขาชื่อ นักรบมนตาสะพานสู่ลงกานะคะ อันนี้ก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันไมค์ก็เพิ่งรู้นะว่าแบบเขาจะมา อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาฉายแบบส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็น teaser มากกว่าเนาะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปที่งานกันได้นะคะ หรือติดตามข่าวสารจากช่องทาง Facebook Mantra Warrior TCG ได้เหมือนกันเดี๋ยวไมค์ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวนักรบมนตาหรือ Mantra Warrior TCG ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมไปหาซื้อกันนะจ๊ะ คงประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิว ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไม้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไม้ก็ขอลาไปก่อนกับ2หนุ่ม วายุและมนตา คนนี้คือวายุโอเค อันนี้เวลาใช่ไหม ใช่ <laughs> งงละอ่ะไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ